ที่จังหวัดเชียงใหม่ยังคงพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะครับ ในขณะที่ผู้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนไม่มากเท่าที่ควรครับ จึงมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ คุณวสันต์ปัญญาเรือนรายงานสดมาจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับเชิญครับ
ครับคุณพึ่งนภาคุณอนุชาครับจังหวัดเชียงใหม่สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์แรกที่ประชาชนอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์กำแพงเวียงจะเดินทางเข้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับขณะเดียวกันช่วงนี้ก็ยังคงเปิด walk-in สำหรับกลุ่มเสี่ยงให้ได้รับวัคซีนอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และลดความรุนแรงหากได้รับเชื้อครับ ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ที่จองวัคซีนผ่านเว็บไซต์กำแพงเวียงและกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ประชาชน เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังทยอยเข้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนอุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองเชียงใหม่เพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงลดความรุนแรงหากได้รับเชื้อครับ นายแพทย์วรเชษฐ์เตชรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์ระบุว่าปัจจุบันคณะกรรมการบริหารจัดการวัคซีนจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกแคมเปญให้ประชาชนออกมาฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดนอกจากการจองผ่านเว็บไซต์กำแพงเวียงแล้วยังมีการ walk-in สำหรับกลุ่มเสี่ยงขณะเดียวกันยังประสานไปยังผู้นำชุมชนเพื่อให้กลุ่มเหล่านี้ได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงเพื่อลดความรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิตหากได้รับเชื้อครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะติดต่อผ่านทาง ผู้นำชุมชนต่างๆนะครับที่จะได้ไปช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็นำพามามาฉีดครับ
ครับก็คือทุกๆวันนี้ก็เขาก็สามารถ walk in มาได้เลย
ใช่ครับเราเราเชิญชวนนะครับผู้สูงอายุ ทุกคนเลยครับนะฮะที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะฮะ เจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังโดยเฉพาะคนอ้วนนะฮะที่มีน้ำหนักเกินนะครับก็เราอยากให้รีบมาฉีดวัคซีนกัน
โดยแต่ละวันจะมีประชาชนกลุ่มเสี่ยง walk-in เข้ามาฉีดวัคซีนประมาณ เจ็ดร้อย คนต่อวัน ส่วนข้อมูลการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ มีผู้ได้รับการฉีดไปแล้วกว่า สองแสนแปดหมื่น คน และช่วงนี้ยังเปิด walk-in ฉีดวัคซีนสำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงใน สาม กลุ่มหลักคือ กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มผู้ป่วย เจ็ด โรคเรื้อรัง และกลุ่มสตรีตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์ตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปครับซึ่งสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดอำเภอเมืองทั้ง สาม แห่งคืออุทยานหลวงราชพฤกษ์ ห้างสรรพสินค้าพอเมนาดา ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล และหน่วยฉีดประจำอำเภอทุกอำเภอครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ สามสิบหก คน ดูจากตัวเลขนั้นถือว่าลดลงเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ครับ แต่ก็ยังคงเป็นการติดเชื้อเพิ่มจากการระบาดเป็นกลุ่มก้อนเดิมและพบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนใหม่ครับ ทำให้จังหวัดเชียงใหม่นั้นมีมติปิดสถานที่เสี่ยงเพิ่มเติมเป็นการชั่วคราวอย่างต่อเนื่องครับ คุณอนุชา คุณพึ่งนภาครับ
ครับขอบคุณคุณวสันต์นะครับ
ค่ะ